มาทดสอบหม้อขนาด สอง แอมป์ เป็นวงจรไฟกระพริบ หม้อแปลงก็จะ แทงน็อตจากล่างขึ้นมาเลย ตัวนี้ผมไม่ตัดเพราะว่ามันไม่เลยกล่อง กล่องก็จะเป็นกล่องอลูมิเนียมไฟสามระดับ คราวนี้ตัวนี้ก็จะถอดได้ ถอดเข้าถอดออกได้ ใส่ ดีเลย์ให้เรียบร้อย หมดปัญหาเรื่องสวิตช์ร้อน
มาลูกมา
ก็จะมา ทดสอบดูร้อยวัตต์ดูสิ ไฟก็เป็นแบตลิเธียม <coughs> แบตเป็นแบตลิเธียมก้อนเล็กๆแค่นี้แหละ แต่ก็ใช้ทั้งวันนะ ใช้ สว่าน ใช้กับสว่าน ไฟก็จะเบาๆ ไฟนิ่มๆ สเต็ปนี้สำหรับสายแทงปลาไหล โอเคเลย สำหรับ สายล่าปลาไหลนี่ แทงโค้งแทงโคนนี่ ใช้ได้ ไม่มีปัญหา ไฟอยู่ที่หกสิบ ถ้าแบตเต็มๆก็จะประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นี่แหละ อันนี้แบตหมดละ สเต็ปสอง ก็จะประมาณร้อย ตามจริงก็ประมาณร้อยยี่ สเต็ปสาม ร้อยสาม ตามจริงก็ประมาณร้อยห้าเนี่ย เสียงเบา เบามากๆ อ่ะ เดี๋ยวจะลองดู พันห้าร้อย วัตต์ดูซิว่าจะขึ้นไหม แบตมันแบตอ่อนๆเนี่ยจะลองดู พันห้าร้อย วัตต์ น่าจะพอดันได้อยู่ ต้องคิดทั้งหน่อย สายมันไม่ถึง อันนี้สายไฟแหย่เข้าไปไม่ถึง เดี๋ยวดู ตัวสายมัน ไม่ขึ้น พันห้าก็ดันได้นะประมาณ
ทำไม
เดี๋ยวดูดูไฟก่อนสิ
อ้าว อะไรเหรออยากให้แม่เล่นเลย
ผมไม่ได้เอาตัว คีบมันไว้ ถ้าใช้ตัวคีบมันก็จะโอเคกว่านี้
ให้แม่เล่น
พันห้าไฟต่ำเหลืออยู่ประมาณสี่สิบกว่าโวลต์
มีลมเย็นเนี่ย ลมมา
ไฟสูงก็น่าจะไม่ต่างกันมากเพราะว่าแบตอ่อนละแบตดันไม่ไหวละ ประมาณนี้ ดูไฟสูงสุด พอดันได้ประมาณนี้แหละ อีกจุดสำคัญก็คือ ส่วนมากหลายๆคนไม่เคยนั่น ให้ดูนี่ตัววัด เดี๋ยวจะให้ดู ฝั่งลายฝั่งนิวตัน เดี๋ยวไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า เนี่ย สามารถวัดได้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่มีไฟก็เหมือนกับไฟฟ้าแหละ นี่คือสายไฟไอ้ด้านล่าง ด้านบนคือสายไฟด้านล่างคือสายดิน เวลาปานวิ่งหามันก็จะวิ่งหาสายไฟ นั่นแหละ